คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆและก็เยาวชน
Phong Mi Kid. Wow. I love you big much. Surprise.
ด่านที่1ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างอ่ะไก่ย่างอ่ะไก่ย่างถูกเผาอ่ะมันฉันจะกินไก่ย่างดีกว่า วางไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยปิดเลย ฉันจะได้กินไก่ย่างแล้วสินะ ของแซ่บ
อุ้ยคน คุณครูจะกินไก่ย่าง โอ้โห คุณแบบนั้นอยากกินอีกเหรอนึกว่าลดน้ำหนักอ่ะ โอเค วันนี้เราจะเล่นครูกันยังไงดีอ่ะทุกคน มีใครคิดออกกันหรือเปล่า เราขอลองคิดดูสิขอลองเข้าไปห้องเช็ดห้องเก็บของก่อนนะทุกคน อุ้ย ถังน้ำมันน่าจะเล่นพิสดารได้นะทุกคน นี่ไง ดูจากไอเตานั้นแล้วอ่ะครูน่าจะเอาไว้ไปอบนะตอนนั้นครูน่าจะเอาไปอบอยู่ ถังน้ำมันนี่แหละน่าจะพิสดารได้ <laughs> เด็กชายสูสีเก่งที่สุดในโลกใบนี้ เธอเก่งที่สุดในโลกเลย รู้บ้างไหม เนี่ยทุกคนถังน้ำมันก็อยู่ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าถังน้ำมันมันคือพระเอกของวันนี้ ต้องใช้อะไรบ้าง มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่รู้คือกินยากินยากินยาจุบเอ้ยกินยาจุบมันจะดูไม่เจ็บมันจะดูไม่เจ็บเอ้ยครูมาทางนี้ครูมาทางนี้อุ้ยอุ้ย ทุกคน นี่มันคืออะไรเนี่ย ทุกคน โอ้ my god โอ้โหน่าจะเป็นลูกโป่งใช่ไหม แต่ นี่ทุกคนลูกโป่งสีดำใช่ไหมน่ะ ไม่รู้อ่ะทุกคน อุ้ยครูเดินลงมา ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เล่นครูยังไงดี ให้ไม่ถูกโป๊กแตก จากครั้งที่แล้วนะที่เราได้รับบทเรียนไว้อะคือแบบต้องถอดปลั๊กก่อนใช่ไหม ปลั๊กอยู่ไหน อุ๊ยอ๋อคิดออกแล้ว ถ้าสมมติว่าเรา ใส่อะไรใส่อะไร ใส่อะไร ใส่อันนี้ไปลงในนี้นะทุกคน อะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปในนี้นะทุกคน แบบนี้แหละทุกคน ต่อไปแล้วก็จะอุดตัน อะไร อุตันอันนี้นะทุกคนอุตันอันนี้ ครูมาทุกคนครูมาครูมาทุกคนเราต้องรีบวิ่งหนีนะทุกคนคือเราพูดว่าคือเมื่อกี้เราพูดไม่ทันนะทุกคนทุกคนก็ลองดูภาพกันเองนะเราพูดไม่ถูกอุ้ยไฟไหม้เลยไฟไหม้เลย
ว้ายไก่ของฉันไฟไหม้เลยว่ะฉันทำไงดีอ่ะต้องเอาถังดับเพลิงถังดับเพลิง อุ้ยถังดับเพลิงไก่ของฉันนี่ตัวเป็นพันฉันต้องฉีดฉีดแล้วฉีดโอ๊ะทำไมมันใช้ไม่ติดไอ้ของไม่มีคุณภาพฉันไปใช้ถังนั้นอีกดีกว่าเฮ้ย ใช่ขอให้ใช้ได้ด้วยเถิด ถังน้ำแข็งเฮ้ย ใช้ได้ไหมจุ๊บ เฮ้ย ฉันตกใจแทบแย่เลย เฮ้ย ดูก็จะไหม้แล้ว เอาหาง
โอ้โห บัสนะทุกคนเฟลอ่ะ ที่ถังนั่นเราเอาไปไหนดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะซื้อระเบิดมาแล้วนะทุกคนเราหาระเบิดไม่เจอ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าระเบิดอยู่ไหนก็ ระเบิดอยู่บ้านใช่เลย ใช่ระเบิดอยู่บ้าน ใช่ทุกคนระเบิดอยู่บ้านถูกต้องตืดตืดตืด เฮ้ย ตืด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  ยังไงเนี่ยเสียงถูกต้อง ไปห้องครัวนะทุกคนไปห้องครัว แล้วก็มาเดินมาหยิบอันนี้ก่อนโอเค ได้นะทุกคน อ๋อไก่ย่าง ใส่ถังน้ำมัน ใส่น้ำมัน หยิบ ใส่ลงไปในนี้ แค่นี้มันก็จะ เป็น มันจะถูกเผานะทุกคนต่อไปนะทุกคนเราก็จะใส่ที่อุดตันนี้เป็นทุกคนเราจะอุดตันถังดับเพลิงไว้ ต่อไปก็เราก็จะใส่ระเบิดลงไปในน้ำแข็งนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเราฉลาดดีออกเนาะทุกคน แค่นี้แหละไฟมันก็จะลุก ครูก็จะไม่ได้กินไก่และครูก็จะต้องตัวระเบิดตุยไปเฮ้ยไม่ถึงตุยหรอก ตุยหรอกทุกคนแต่น่าจะสาหัส รอครูมารอครูมานะทุกคน ปิ๊งไอเดียปิ๊งไอเดียปิ๊งไอเดีย จึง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  โอ้โห สบายใจมากเลยทุกคน ปิ๊งไอเดีย ปิ๊งไอเดีย ปิ๊งไอเดีย
อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมไฟมันลุกไหม้เนี่ย ว้ายไฟมันลุกไหม้แล้วอ่ะจะทำไงดีอ่ะรีบทำทางดับเพลิงดูสิว่าเผื่อมันจะช่วยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราฉีดมาฉีดนะฉีดมันเฮ้ยฉีดมันเฮ้ยถังดับเพลิงก็ใส่ไม่ได้เฮ้ยโอ้ยมีคุณภาพเฮ้ยแต่นี่ยังมีแข็งที่เพิ่งซื้อมาเฮ้ยจะต้องไปทำหาน้ำแข็งมาก่อนอ่ะใส่ไปใน เตาเลย โอ้ย ระเบิดว้ายไก่นั่นมันตัวฉันโอ้ย god ตักไปจังเลย
โห ประมาณนี้จบละคลิปนี้ บ๊ายบาย